สวัสดีสายๆจ้าพี่ๆสวัสดีในวันอากาศหนาวถึงหนาวมากจ้า พี่ใหญ่ก็เล่นขี่อีกแล้วจ้า เสามาพ่อใหญ่พูดใส่คัตเตอร์
คัตเตอร์ไม่ได้เอามาที่ล่ะ ไม่ได้เอาคัตเตอร์มา มีแต่คัตตา เราก็เนี่ยใช้มือนี่แหละแก้เอาเนาะ เราก็ค่อยๆแก้เราไปแก้ที่บ้านมันก็ดีมันจะหลบหน่อย เขาจะใส่พวก ปาล์ม ผาลำขึ้นไปด้วย ผาลำข้างบนนี่ใส่ไหม
ไม่ใส่ไม่ใส่มันใกล้ไอ้นี่มันเหม็น
นี่ใส่ข้างบนไหมไม่ต้องนะ คือพวกสีสดนี่เราจะใส่เฉพาะพวกมะพร้าวนะ
เพิ่นใส่ พ่อใหญ่ใส่มูลขี้ไก่มาไก่ครัวหลังบ้านคักเด้อจ้าพี่ๆครัวจำเป็นหลังบ้านลมพัดกระจัดกระจายไปแล้วจ้า ลมแห้งจ้าพี่ๆเขาครัวบ่ทันได้เลย ก่อไฟบ่ทันได้เลยจ้า ใส่กกอีหยังล่ะนั่น
วันนี้ใส่มะพร้าวเป็นหลัก ถ้าต้นละกระสอบหมดเป็นร้อยนะ ที่ใส่เยอะ
เดี๋ยวเอาขี้ไก่ซุ่มนั้นมาใส่ต้นเอามาให้หลังบ้านเด้อพ่อใหญ่เด้อหลังบ้านจะใส่ต้นลำไยชมพู่ลองกองอิหยังซุ่มนี้ ขนุนหน่อยยาว เก็บกระ แล้วก็จะแต่งกิ่งที่แต่งกิ่งต้นอินทผลัมต้นนี้นำจ้ะ เดี๋ยวหลังบ้านจะเอาเลื่อยมาให้พ่อใหญ่มาแต่งกิ่ง
ว้าเจ็บมือเจ็บมือเจ็บมือ ดึงไม่ขาดครับ
เอาอยู่บ่คัตเตอร์
เอาอยู่ แบบนี้คือไง สบายละ
ต้นข้างหลังน่ะเป็นดอกแล้วบ่บ่เป็นเนาะต้นนี้บ่เป็นแต่ต้นนั้นเป็น
ไหนล่ะ ต้นไหน
นั่นบักหลายเลย
เป็นแล้วเหรอ ต้นไหนเป็นก่อนแล้วแต่กิ่งก่อนดีกว่า ก็จะย้ายน้ำด้วยน้ำพวกนี้มันไปอยู่ข้างนอกพวก แล้วมันใช้ได้ทั้ง มะพร้าวทั้งนี่นะ เพราะว่าสนามหญ้ามันจะไม่ต้องไปใส่ ด้วยใส่คนละก๊อกกันเลย ทีนี้ ย้ายกล้องมาใกล้
มันสิข้างในเข้าปากข่อยบ่ล่ะพ่อใหญ่ ต้นนี้ออกดอกแล้วจ้ะปีนี้คิดว่าสิโผล่อีกหลายจนแต่ว่าอาจสิบ่ทันติดหน่วย หลังบ้านว่าเป็นดอกแล้วก็ภาษาหลังบ้านบ้านหลังบ้านนึงก็แบบว่ามันห่วงอะนะจ๊ะเป็นดอกเฉยๆแต่ว่ายังไม่ติดผล ช่อดอกใหญ่มาก
ไหนอ่ะ โอ้มีดอกจริงด้วยครับ มันต้องบำรุงครับบำรุงแบบนี้เดี๋ยวตัดหญ้าด้วย บำรุงก่อนจะตัด
พ่อใหญ่ไปเอาพวกนั้นมาเด้อขี้ไก่มูลขี้ไก่จืดนะหลังบ้านจะใส่มะม่วงให้หมด
ต้นนั้นออกดอกยัง
หลังบ้านไม่ได้ไปมันรก ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงเกาะติดข่าวสารหลายๆเรื่องหลายๆราวจ้ะพี่ๆผู้ใหญ่ก็หลังบ้านก็มีเวลาก็ ปรับแต่งสวนไปนำจ้ะเฮ็ดคลิปไปนำ
ทำไปด้วยนะเพราะว่า
ทำสวนไปด้วยทำคลิปไปด้วยพี่ๆส่งกำลังใจให้ลุงป้าไปด้วย
เราใส่ต้นละ สอบละสองต้นดีกว่าเพราะว่า เราคงไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอก เพื่อซื้อเป็นร้อยสอบเนาะ
เสร็จแล้วพ่อใหญ่ก็มาเก็บกระสอบดีๆนะจ๊ะ ไม่ใช่ให้มันปลิวเลาะปลิวหลองอยู่อย่างสั้นนะจ๊ะ
อย่าไปเผาเด้อ
ไม่รู้แต่ว่าตอนนี้ทับเก็บไว้ดีๆมันปลิว พ่อใหญ่จะไปทำอะไรก็เรื่องของพ่อใหญ่ ตัดตำก่อนตัวป๊าป๊า
เอาแค่นี้แหละมันต่ำมากมันก็เอาไม่ได้
จะได้สะอาด เหมือนพี่นายกทำ
นี่เป็นที่หลบซ่อนของปลาเล็กนี่เนาะ ที่ปลาเล็กเราถึงน้ำมานะครับ
สัตว์ไปทั่วทีบสัตว์กับบ่ฮอด
มันทำง่ายๆคือมันไม่ง่าย เอาใส่
พ่อใหญ่ต้องมาผักให้หลังบ้านด้วย
ช่วยก็ได้อย่าไปยาก
สบายไหมครับ ว้า สบายจังเลยผู้บ่าวเต้าหู้ นอนให้กำลังใจคุณพ่อ ในวันที่อากาศหนาวหนาว อู้ อึบ อึบ อึบอึบอึบว้า ได้อะไรครับเนี่ย พูดได้อะไรเนาะนี่เนาะ ของเล่นเหรอลูก พี่ๆจ้าขออนุญาตในความบ่สะดวกเนาะจ้ามื้อนี้ขอเข้า ครัวใส่แก๊ส แทนการใส่ถ่านปกติที่เคยเฮ็ดเนาะจ้าเพราะลมมันแรงหลายจ้าพี่ๆ ไอ้หลังบ้านก็สิแกงหน่อไม้สู่พ่อใหญ่กินเนาะจ้า ตั้งน้ำให้เดือดก่อนเลยจ้า หม้อเดือดใส่หน่อไม้ลงไปจ้า หน่อไม้หลังบ้านก็สิมีหลายเวอร์ชันแหน่จักหน่อยพี่ๆ เวอร์ชันเป็นแท่ง เวอร์ชันเป็นแผ่น แล้วปิดฝาจ้าพี่ๆจ้า พี่ๆมันตัวนี้คือมัน บ้านหลังบ้านเอิ้นมันเผิ่มเนาะจ้า บ่รู้ว่าภาษากลางเขาเจ้าเอิ้นหยังเนาะจ้า ซื้อมาขยายพันธุ์พี่ๆหลังบ้านสิเอามาปลูก หัวนี้มันแตกก็เลยขออนุญาต อันนี้สิเอาใส่แกงหน่อไม้เนาะจ้ะ ก็น่าจะอารมณ์ประมาณ รสชาติจะไม่ได้นุ่มมากนะพี่ๆมันตัวนี้จะออกแบบเนื้ออารมณ์ประมาณแห้วเนาะ ตอนที่คุณยายหลังบ้านยังมีชีวิตอยู่ เพิ่นปลูกไว้อะหลายแฮงจ้ะพี่ๆตามเหง้ามะขามใหญ่ เวลาขุดนี่น้ำมันจะเป็นตาย้านแฮงแต่น้ำนี่แบบ น่ากลัวมากคมมากปวดมาก พี่ๆถ้าน้องโดนลมน้องน่าจะแดง สีบ่สวยก็จะคล้ายๆประมาณ หัว บัวหิมะเนาะจ้ะ ก็เลยสิปอก แช่น้ำเนาะจ้ะ หลังบ้านคิดว่านะพี่ๆนะไม่รู้จริงเปล่าก็น่าจะจริงแหละ พี่ๆหลังบ้านใส่ หน่อไม้บ่หลายเนาะจ้าใส่น้ำยะนางหลายแหน่จักหน่อยเพราะว่า หลังบ้านจะใส่มันเนาะจ้ะคือแบบว่ามันน่าจะทำให้อารมณ์ น้ำแกงเหนืดๆแน่นอนเลยพี่ๆเพราะว่ามันเป็นยาง กะ มารอเบิ่งกันจ้ะ <laughs> ตะไคร้ทุบค่ะ หลังบ้านสิตำพริกลงไปเลยเด้อจ้าช่วงนี้ขอปิดเสียงไว้ก่อนมันจะเสียงดังเกินไปค่ะ ใส่พริกจ้า มันต้องเข้มข้นแน่นอนเลยพี่ๆ ใส่มันลงไปเลยค่ะ น้องบาทสิกินผู้เดียวเหรอจ้านี่เบิ่งส่ง ดูท่าทางน่าจะได้กินคนเดียว พ่อใหญ่ไม่น่าจะกิน ไม่น่าจะชอบ <laughs> ก็มีหมาก ที่มีหมากฟักทองด้วยนะหมากอึน้อย ปิดฝาก่อนจ้า พี่ๆจ้าหม้อเดือดแล้วเราใส่น้ำปลาร้าลงไปเนาะจ้า1 ทัพพีเลยค่ะ น้ำปลาร้า อยากใส่เป็นตอนๆแต่ก็ กลัวกลิ่นมันแรง แถม ปิดฝาต่อจ้า หลังบ้านคิดว่ามันสุกแล้วเนาะจ้าน้ำปลาร้าสุกแล้วแล้วก็ พริกตะไคร้ก็ส่งกลิ่นหอมแล้วจ้า ว้าวเดือดปุดๆเลย โอ้ หลังบ้านคิดว่ามันจะเป็นแบบข้นๆ แต่มันก็โอเคอยู่เด้เนาะจ้าเดี๋ยวหลังบ้านขอชิมเบิ่งก่อนเนาะจ้าพี่ๆเนาะ ว่าเราต้องเติมหยังบ่ต้องเติมหวานไหมมันหวานไหม มันไม่ค่อยหวานนะพี่ๆมันเผ็ดอยู่ เดี๋ยวหลังบ้านเติมน้ำตาลไปนิดนึงเนาะจ้ะ ตามความชอบ แล้วก็ ผงปรุงรสไปนิดนึงจ้าตามความชอบอีกคือกัน หอมแล้วนะพี่ๆเนาะ บ้านบ่มีกะปูเลย ไม่มีปูนาขาเกใส่เลยพี่ๆ ชิมก่อนจ้า อุ้ยอร่อยมากเลยพี่ๆค่ะนี่ แต่ว่าหลังบ้านเติมน้ำปลาร้าไปอีกจักหน่อยค่ะ มันไม่ค่อยนัวเลยพี่ๆ ปลาร้าขวดแล้วกันง่ายดี ทีนี้ละเด็ดสุดยอด ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ใส่ดอกมะอึลงไปค่ะ ดอกฟักทองนะพี่ๆ มันสุกไว ก็เลยใส่หลังๆหน่อย แล้วก็อันนี้ ผักกระแยง แล้วก็ผักชะอม วิญญาณมันนะพี่ๆ เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวแล้วมันหายากจ้ะ เสร็จแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวหลังบ้านก็จะกินข้าว นี่แหละค่ะอาหารของหลังบ้านกับพ่อใหญ่วันนี้ กินยันพรุ่งนี้เช้าเลยนะคะเนี่ย จ้าพี่ๆ ขอบคุณพี่ๆทุกกำลังใจนะจ้า ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้า มาเด้อจ้า กินข้าวกับหลังบ้านกับพ่อใหญ่ เจอกันคลิปต่อไปจ้าพี่ๆจ้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า หลังบ้านบ่ได้นั่งกินข้าวให้เบิ่งเด้อจ้า เพราะว่าลมแฮงคักจ้าพี่ๆ จักสิกินจุดใดของบ้านจ้า